สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เชฟเหมียวจะพาไปทำแกงกะหรี่ไทย หอมละมุน กลิ่นดีจนจมูกสั่น นี่คือทีมกลิ่นหอมของเรา หอมใหญ่ มันฝรั่ง แครอท ไก่นุ่มๆ และผงกะหรี่สีทอง เริ่มด้วยผัดหอมใหญ่ให้ใส แล้วใส่ผงกะหรี่จนกลิ่นลอยเหมือนควันจากฝันดี เพิ่มไก่ลงไป ผัดให้สีจับเครื่องแกงอย่างสวยราวกับทาแปรงสีทอง เติมกะทิลงไป นี่แหละวินาทีที่ทุกอย่างนุ่มละลายเข้าหากัน มันฝรั่ง แครอทลงหม้อ เหมือนชิ้นตัวต่อสีสดใสที่มาเติมเรื่องราวให้สมบูรณ์ ปล่อยให้หม้อทำงานช้าๆ ความหอมจะค่อยๆ เปิดประตูออกมาเอง เติมเกลือ น้ำตาลเล็กน้อย ใครชอบเข้มก็เพิ่มผงกะหรี่ได้นิดหนึ่ง ได้เวลาเปิดฝากล่องสมบัติกลิ่นหอม ตักลงจานพร้อมข้าวสวยร้อนๆ เสร็จแล้วครับ แกงกะหรี่ไทยแบบง่ายๆ แต่กลิ่นหอมจนหัวใจสั่น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามเชฟเหมียวตอนต่อไปนะครับ พร้อมลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์